สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผม
จ้า
ก็อยู่กับบุญนำโชคกับเซียนซองคือเก่า
คือเก่าจ้า
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องตัวเลขของ พ่อเซียนเตี้ยบางพีนะครับผม
ใช่ค่ะ เลขลาวค่ะ
เลขลาวประจำงวดวันที่ 7 กันยายน 2565 นะครับผม
จ้า
ว่า เซียนเตี้ยบางพีนี่ มีตัวเลขแนวทางจังไดมาฝากมาตอนพี่น้อง FC เนาะ
จ้า
หลังจากงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาเนี่ยเลขลาวเมื่อวันที่ 5 กันยาเนี่ย เข้าตัววิ่งนะครับ
จ้า
เข้าตัววิ่ง 8 แล้วก็ตัวจับคู่เนี่ย เฉียดไปนิดเดียวครับ
เฉียดไปค่ะ
เฉียดไปนิดเดียว เอา 8 มาจับคู่แล้วจับคู่กับ5กับ6กับ 7แต่บ่มี่กับเก้านะครับ
จ้า
แต่บ่มี่กับเก้าตัววิ่งเขานะครับ
จ้า
แต่งวดก่อนหน้านั้นก็คือเข้านะ
เข้า
เลขของเซียนเตี้ยเข้า
เข้าแล้วเว้น แล้วเข้าแล้วก็เว้นไป งวดวันจันทร์เมื่อกี้ แสดงว่างวดนี้น่าจับตาเดะนี่
แมน
เพราะว่าจากที่เบิ่งแล้วคือจั่งของเพิ่นนี่เป็นสลับเนาะ
ครับ
เข้าหลุด เข้าหลุด เข้าหลุดจั่งซี้แหมจ้า แสดงว่างวดเมื่อกี้อะ วันจันทร์เมื่อกี้เพิ่นหลุดไป งวดนี้ น่า <laughs> ลงทุนจ้า
น่าสนใจ แต่โดยส่วนตัวบุญนำโชคมักอยู่มักตัวเลขของ เซียนเตี้ยบางพีนะครับวันนี้ชอบโดยส่วนตัวชอบโดยส่วนตัวแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอีกคลิปนึงเนี่ย
วันนี้ใช่ไหมหนูก็
สีเฮ็ด ว่าบุญนำโชคเลือกตัวใดออกมาแน่
อ๋อ จ้าจ้า
ดึงของแต่ละสำนักนี่แหละออกมาอาจจะดึงตัวเด่นนะครับ
จ้า
ของสำนักนี้ชอบตัวเด่นตัวนี้
จ้า
ของสำนักนี้ชอบตัวเด่นตัวนี้บุญนำโชคเดี๋ยวมาจับใจกัน
จ้า
เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยเบิ่งนะครับอันนี้มาเว้าของ
จ้า
ตัวเลขของเซียนเตี้ยบางพี่ก่อนว่า
จ้า
มือนี่ เพิ่นให้อีหยังมานะครับเอาเดี๋ยวสิอ่าน เสียงดังๆให้ฟังชัดๆก่อนนะครับ สิอ่านเสียงดังๆให้ฟังชัดๆก่อนที่สิโชว์แคปนะครับ
จ้า
ตัวเด่นที่พ่อให้มานะครับผมก็คือ4กับ1นะครับ อันนี้คือเอาไปวิ่งไปรูดนะครับ
จ้า
4กับ1นะครับ2ตัว จับมาเก้าหาง
จ้า
นะครับ2ตัวจับมาเก้าหาง ก็มี40 42 43 46 48 49 10 12 13นะครับ
จ้า
แล้วก็ตัวกันอีก2หางครับก็คือ63กับ60
จ้า
ซึ่งตัวเลขตัวจับคู่เด่นที่ให้มาเนี่ย โตที่มักในใจโตที่ชอบในใจ ที่พ่อเพิ่นมักนะครับก็คือ42 43 49 3หาง
แมนจ้ะ
นะครับ เอาโชว์ให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งแล้วก็สิได้เว้าไปพร้อม
จ้ะ เว้าไปพร้อมเนาะ
นี่คือตัวเลขของ เซียนเตี้ยบางพีนะครับผม
ใช่ค่ะ
ตัวเด่นก็คือ4กับ1นะครับจับคู่มากก็มี40 42 43 46 48 49 10 12 13ตัวกันอีก2หางก็คือ63กับ60
จ้ะ จ้ะ
ตัวเลขที่เห็นทั้งเบิดนี่ พ่อเพิ่นบอกว่า ไม่จำเป็นต้องเล่นทั้งหมด ชอบตัวไหนเล่นตัวนั้น
จ้ะ
หรือจะเอาแต่ตัวที่ ขีดเส้นใต้
จ้ะ
หรือตัวที่พ่อมักก็ได้
จ้ะ
นะครับตัวที่พ่อเน้นก็ได้ตัวเน้นก็มี3หางก็คือ42 43 49แต่ขั้นตัวขีดเส้นใต้มี6หาง
จ้ะ
มี42 43 49 46 12 13นะครับ
แม่นจ้ะ คือเก่าหั่นล่ะของเซียนเตี้ยนะเพิ่นก็ย้ำมาทุกคลิปไอ้ทุกงวดนั่นล่ะเพิ่นบอกว่าอันนี้คือสูตรเต็มเพิ่นเฮ็ดออกมาได้เท่านี้เพิ่นบ่อยากตัดออกแม่จ้าเพราะว่าเพื่อ
ครับ
FC บางท่านเนี่ยมักโตบ่คือเพิ่น อาจสิมักโตในสูตรนี้นะคะอะไรแบบนี้เนาะก็เลยเอามาให้เบิดแต่ถ้าเกิดว่าผู้ใดทุนน้อยถ้าผู้ใดว่าตัวเลขหลาย
ครับ
พ่อเพิ่นก็เน้นตัวที่เพิ่นมั่นใจมากก็คือตัวที่ขีดเส้นใต้มาให้จ้าเลือกเล่นเอาแค่นั้นก็ได้สิได้บ่ต้อง
ครับ
ใจทุนหลายว่าซั่นเพิ่นว่าจ้ะแต่ว่าตัวที่วงกลมนี่ก็คือเป็นตัวที่พ่อชอบส่วนตัวชอบเป็นพิเศษนะคะ
ครับ ชอบส่วนตัวนะครับ
จ้ะ
ภาษาอีสานกับมักนั่นแหละ มักส่วนตัว
มันต้องแปลก็ได้ <laughs> มันก็สิฮู้อยู่ล่ะติ
จักล่ะเฮ้ยเสี่ยวภาษาอังกฤษอยู่บ่ เฮ้ยมี FC เบื้องนอกอยู่บ่ บุญนำโชคเรียนมาได้ภาษาอังกฤษน่ะ
ยังล่ะ
ให้เว้าต่อ เอา ตัวเลขทั้งเบิดนี่ทั้งคุณพ่อคุณแม่มักบ่มักจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งดีๆนะครับ
จ้ะ
ลองพิจารณาเบิ่งก่อนก่อนที่ตัดสินใจเลือกลงทุนนะครับ
แม่นจ้ะ
การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ
บอก
ลิ้นน้อมสิพันกัน
ว่าหลายคลิปหลายบุญนำโชค บอกไปก็ลิ้นพันกันไปโอ้
สมองนี่หมุนติ้ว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 อยู่ตอนนี้จักอีหยัง ก็ลองเบิ่งครับ ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมสำหรับบุญนำโชคกับเซียนซองเอามาให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ
ใช่ค่ะ จ้ะ
บ่ได้หมายความว่า ดึกเอาโลดทื่นเอาโลดมันถือ100%ก็บ่ได้หมายความว่าจังซั่นนะครับ
<laughs> จ้ะ
ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ ค่อยๆเล่น
ใช่ค่ะใช่
นะครับค่อยๆเล่นค่อยๆเลือกค่อยๆดูนะครับ
จ้ะ อย่าทุ่มหลายเนาะเวลาเฮาอั่น ทุ่มหลายเวลาได้มันก็ดีใจอยู่มันก็ได้หลายแต่เวลาเจ็บนะเนาะเฮาก็บ่รู้ว่ามันสิเข้าหรือสิหลุดจั่งซี้นะก็เผื่อๆแหน่จักหน่อยค่ะ
อ่า ครับ ครับ
เอาไว้ใส่มื้อนี้จักหน่อยมื้ออื่นอีกมื้อฮื้ออีกจักหน่อยจั่งซี้เนาะเผื่อไว้จ้ะ
แบ่ง ยอมเล่นว่าซั่นเถาะยอมเล่นครับ
จ้ะ แต่ตัวเลขของเซียนเตี้ยมื้อนี้จั่งที่หนูบอก น่าสนใจสำหรับหนูถ้ามื้อนี้หนูสิเลือกของเซียนเตี้ย อันนี้เว้าเลยเพราะว่าบ่มีคลิปแยกของหนูเนาะอันคลิปหน้าสิเป็นของบุญนำโชคเนาะ
อืม อืม
อันนี้สำหรับหนูหนูคิดว่ามื้อนี้ หนูมักของเซียนเตี้ยตัวเลขอะ มักพร้อม จ้ะแล้วก็จั่งที่หนูบอกสถิติเพิ่นน่ะ เข้าหลุดเข้าหลุดจั่งซี้แหมจ้ะงวดว่างหั้นเพิ่นหลุดงวดนี้
อืม
คิดว่า
อืม
<laughs> หนูว่า คือนะงวดนี้
ครับ
จ้ะ
เนาะ อ่ะโชว์อีกเทียนึงเดี๋ยวสิให้ คุณพ่อคุณแม่แคป นี่ คือตัวเลขของเซียนเตี้ยนะครับ
จ้ะแต่อีกสิย้ำอีกอันหนึ่งของเซียนเตี้ยนี่ ผู้ใดมักน้อย ผู้ใดมักน้อยนี่
แมน
ของเพิ่นเนี่ยตัวเลขที่ให้ลาวมานี่มักไปออกน้อยก่อนนะจ๊ะถ้าเกิดว่า FC มีตัวเลขในใจแล้วมาตรงนี่ก็ น่าติดไว้อยู่ได้น้อยนะเพราะว่าเพิ่นไปเข้าดี
อืม
เนาะสำหรับของเซียนเตี้ยบางพีนะคะเลขลาวที่เพิ่นให้มานี่ออกน้อยดีดี
ครับ
จ้ะ
อืม ครับเนาะ
เอาทวน
ไอ้เว้าถึงน้อยนี่เด้อ
จ้ะ
เข้าดีทุกอัน
ทุกสำนักเลยแม่นบ่
ขั้น แมนขั้นมาปล่อยวันพุธเนี่ย
จ้ะจ้ะ
บ่แมนหมายถึงว่าปล่อยจันทร์พุธศุกร์เนี่ย
จ้ะ
ปล่อยเลขลาวนี่ล่ะปล่อยจันทร์พุธศุกร์เลขลาวนี่ล่ะแต่ว่ามันไปเข้าน้อยก่อน
จ้ะ อื
ไปเข้าน้อยก่อนดีอยู่
ม จ้ะจ้ะแม่นอยู่
อืม
ถ้าผู้ใด ติดน้อยได้แบบว่าเล่นอยู่แล้วน่ะเนาะก็
ลองเบิ่ง
ลองพิจารณาเบิ่งจ้ะ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง ลองเบิ่งนะครับคุณพ่อคุณแม่เอ้าเดี๋ยวบุญนำโชคอ่านตัวเลขให้ฟังกันชัดอีกเทื่อนึง
จ้ะ จ้ะ
นะครับตัววิ่งเด่นนะครับเด่นไปที่4กับ1ตัววิ่งเด่นไปที่4กับ1จับคู่มาก็คือ40
จ้ะ
42 43 46 48 49 10 12 13ตัวกันก็คือ63กับ 60ตัวเลขทั้งเบิดนี้ถ้าว่ามันหลายเล่นตะโตขีดเส้นใต้
จ้ะ จ้ะ
นะครับหรือจะเล่นตัววงกลมที่พ่อเพิ่นมักก็ได้นะครับเพราะว่าตัวเลขที่ช่วยเบิ่งนี่คือชุดเต็มนะครับผม
จ้ะ จ้ะ ใช่ค่ะใช่
ชุดเต็มเอามาให้
จ้ะ
นะครับผม
จ้ะ ที่เพิ่นเอาชุดเต็มมาให้นี่มันเคยมีว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะเพิ่นไปตัดออกจั่งซี้นะแล้วบัดนี้มันไปเข้าโตที่เพิ่นบ่ได้เอามาลงให้จั่งซี้เสียดายแทน FC ว่าซั่นหยังซี้นะเพิ่นก็เลยเอาชุดเต็มเลยดีกว่าจ้ะ
แมน ถ้ามักบ่คือกัน
จ้ะ
ถ้ามักบ่คือกันเนาะ
จ้ะ
ก็ครบแล้วแต่ละสำนักที่ลงไปเพราะว่าจะเป็นของอาหลงนะครับของเซียนเตี้ยของยาหน้าขี้ของชัยนอนเดียวนะครับ
จ้ะ ใช่ค่ะ
คือ เข้าของทุกคน หมายถึงว่า พอลงจันทร์พุธศุกร์เนี่ย
จ้ะ
บ่ของผู้หนึ่งกับของผู้หนึ่งเข้าเนี่ย ต้อง เขาว่าจั่งใดต้องอยู่ที่ดวง FC ด้วย
ใช่ค่ะใช่
อยู่ที่ดวง ถ้าคนดวงดีเนี่ย จับของผู้นี้ จับของผู้นี้
แม่น
จับถืกทางนะ
จ้ะ
เข้าทุกวัน
จ้ะ
เข้าทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะ
แม่น
เลขลาว
มีคนได้ทุกมื้อเด้ ทุกลาวที่เฮาเอามาลงเนี่ย แต่ว่าหนูอยากสิบอกว่าที่เฮาหามาให้นี่คือให้เป็นแนวทางจ้ะ
ครับ
การที่สิถืกบ่ถืกนี่ก็อยู่ที่ดวง
ครับ
ของ FC นำคือกันจ้ะ
ครับ
คือจั่งว่าล่ะ คนเฮาบ่รวยพร้อมกันเนาะ
ใช่ใช่ คนเรามันไม่รวยพร้อมกัน
จ้า จ้า
แต่วันนี้ FC บุญนำโชคจะรวยนะครับ สิรวยพร้อมกันนะครับ แล้วสิรวยมากๆ นะครับ สิรวยมากๆ เอาเดี๋ยวจังใด เดี๋ยวคลิปหลังจากนี้ก็คือ เดี๋ยวบุญนำโชคจะลองเลือกเบิ่ง
จ้า
เนาะ จ้า ลองเอามาเลือกเบิ่งว่า
จ้า
นี่ละ
จ้า
เลือกกับเซียนซองนี่ละแล้ว
ก็คือคลิปถัดไปสิเป็นเลขลาวที่ชอบ ที่บุญนำโชคชอบส่วนตัว ว่าเถาะจ้า เอา
กับบ่ส่วนตัวละ ถ้าคุณพ่อคุณแม่มักนำ
จ้า
เอาเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ FC ครับขอบคุณ
จ้าขอบคุณค่ะ